คลิปนี้สมใจก็จะทำแกง มะละกอกับหมูสับนะ เก็บมาจากต้นเลยจ้ะเห็นไหม ก็จะทำให้เพื่อนๆชม เป็นรายต่อไปนะนี่ก็หมูสับ และนี่ก็เครื่องแกงนะเครื่องแกง เครื่องแกงคั่วธรรมดานี่เองจ้ะ มีตะไคร้มีพริก แล้วก็ กระชายขมิ้น หัวหอมหัวกระเทียมนะแบบนี้นะ เราก็ต้องเอามาปั่นก่อนจ้ะ เราก็จะมาใส่เครื่องแกงในนี้นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำนะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็จะปั่นไปจ้ะ เครื่องปั่นมันก็ต้องพักนะ เริ่มละเอียดแล้วจ้ะ อีกครั้งหนึ่งเถอะนะ ละเอียดนะ ทีนี้เราก็จะปอกมะละกอต่อไปจ้ะ ปอกจนเสร็จลูกแล้วจ้ะเพื่อนๆปอกให้หมดเลยจ้ะ เพราะมะละกอนี่ของเราจะทำสองอย่างนะ ทำทำทั้งผัดทำทั้งแกงเลย แล้วก็จะปอกไปเรื่อยๆจนหมดลูกนะจ๊ะ เป็นมะละกอที่สมใจปลูกเองนะตั้งแต่เพิ่งมาอยู่ ก็ได้กินแล้วจ้ะมีลูกแล้วเยอะเลย ก็เริ่มจะหมดแล้วจ้ะทีนี้เราก็จะต้องล้างนะ เกลี้ยงจ้ะ ได้หมดถ้าสดชื่นจ้ะ ล้างน้ำนะ ก่อนจะสับเราก็ต้องล้างน้ำจ้ะเพื่อเอายางเขาออกเนาะ ขั้นตอนมันก็จะมียุ่งยากแหละแต่ว่าถ้าทำเสร็จแล้วมันก็จะอร่อยจ้ะ ล้างแล้วน้ำเราก็ไม่เอา เราก็ต้องสับนะจ๊ะไม่ต้องให้ละเอียดมากจ้ะสับจ้ะ เพราะสมใจจะไม่ชอบกินหั่นนะ ชอบสับมากกว่ามันจะเป็นธรรมชาติกว่านะ ถ้าหั่นชิ้นมันจะแข็งแข็งโดโดมากไป สับไปเลยจ้ะ ตั้งคว่ำมะละกอขึ้นนะ ก็เฉือนจ้ะ ก็ประมาณว่าให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะ นี่นะเพื่อนๆประมาณนี้เลย เราจะเฉือนแบบนี้ไปจนหมดเลยนะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เยอะเลยมะละกอหนึ่งลูกเนาะ เราก็จะเอาไปแกงกันจ้ะไปจ้าไปตามสมใจมา อันนี้ก็เป็นของเริ่มแรกเลยก็ใส่น้ำมันนะนิดหน่อยแล้วก็เอาเครื่องแกงที่ปั่น ใส่ในกระทะผัดจ้ะ ผัดให้เครื่องแกงหอมก่อนนะ เพราะว่า พริกของสมใจเป็นพริกสด ก็ผัดให้เขาหอมนิดนึง ก็เริ่มหอมแล้วนะจ๊ะเพื่อน มะละกอเป็นมะละกอที่สมใจปลูก ของอะไรที่เรากินคือคือเราปลูกนะเราจะได้ประหยัด เราอยู่ในยุคที่ว่า มีดินแล้วเราก็ต้องปลูกอย่าว่ามีดินแล้วปล่อยให้หญ้าขึ้นนะไม่ได้จ้ะ มันจะทำให้เราเสียเสียเวลาเวลาในการมีดินมีทองมีอะไรนะ ส่วนนี้ก็จะใส่หมูสับลงไปเลยจ้า หมูสับของสมใจก็ได้เตรียมเอาไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะ นี่จ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ เพื่อเป็นการผัดนะ ทำให้หมูสุกก่อน เป็นอาหารที่ทำวันต่อวันนะอาหารประเภทนี้ถ้าว่า เราเอาไว้ข้ามคืนมันก็จะไม่อร่อย <coughs> ฉุนมากจ้า จะเริ่มสุกนะ เราก็เอาน้ำ ล้างโถปั่นใส่ไปเลยจ้ะ ใส่มะละกอจ้ะ ก็กะว่าประมาณสองถ้วยสามถ้วยนะ น้ำน้อยไปเราก็เติมน้ำนิดนึงจ้ะ รอสุกนะจ๊ะเพื่อนๆ มาจ้า เราก็จะต้องใส่เกลือนะ ผมจะเป็นคนชอบใส่เกลือแหละ แกงอ่ะ ใส่ผงนัวจ้ะ น้ำตาลนิดนึงนะ ชิมรสจ้ะ รสชาติก็จะเค็มๆหวานๆนิดไม่ต้องหวานมากนะ ออกเค็มมากกว่าหวาน ใส่เพิ่มเกลือไปอีกนิดนึงนะ เพราะคิดว่าจะอ่อนเค็มไป น่ากินไปจ้ะเพื่อนๆ โหระพาพริกแดงจ้ะ ก็เป็นของที่บ้านสมใจปลูกเหมือนกันนะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ แกงมะละกอ หมูสับ เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ น่ากินไหมจ๊ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้ะ